ขอแน่เด้อนาง ไอ้ขอนำเจ้าได้บ่ สิ่งที่ไอ้ขอ ได้บ่ดอกแม่แก้มแดงแดง บอกขอเดียวอื่น ดอกควันยืนางน้องอย่าละเวง บอกขอลายหอมแก้มแดง
มักหมอลำ
แพงที่ได้บ่นา
มักหมอลำ มักหมอลำได้เลย
อย่าไปหมอลำ
มีแห่งสู้งาน เรียกนักอายบอกเคยยานเรียกเรียนเรียกสาร อายบอกเคยถอย ถ้าได้กับเจ้า สีหอมทุกเรา สมคำรอคอย บ่หอมลายหอมเพียละน้อย หอมคอยคอยบ่ให้ผิดหวัง เป็นหน้าจังได้ อายสิหาเงินแต่ ย้อนหักลายคำแพงอยากหอมแก้มเจ้าทุกเศร้า คำ
นาห้านครับนาห้าน
รักจริงหวังแต่งามบ่ได้แก้มเจ้าดอกงามคำเสียใจอายเนตาดา ที่หอมเศร้าคำเฮ็ดได้ เดียว แก้มคนเดียว แก้มแบบนี้แก้มคำแก้มคุณา สองแก้มดูดูนา ให้ได้สูนสุขใจลงเหลือ ถ้าได้กับนาง ที่ห้องสองทางบ่มีวันเบื่อ บ่ได้ยอมให้น้องจงเสีย จะให้ทุกเรื่อง หอมเศร้าหอมแล
มวนมวนครับมวนมวน
เป็นจังได้ อายสิหาเงินแต่ ย้อนมาไกลคำแพง หอมแก้ม เจ้าทุกเศร้า คำ รักจริงหวั แต่งามบ่ได้แก้มเจ้าดอกงามคำเสียใจอายแน่ตาดำที่ห้องเศร้าคำเฮ็ดได้อีเลีย แก้มคนนี้ แก้มแบบนี้แก้มคำแก้มคุณนา สองแก้มนูนนูนาให้ได้สูนสุขใจล้นเหลือ ถ้าได้กับนาง ที่ห้องสองข้า บ่มีวันเบื่อ บ่ได้ยอมให้น้องจงเสีย จะให้ทุกเทื่อ หอมเศร้าหอมแลง ได้ยินดอกน้อยดู บ่เห็นเอาอื่นที่หอมแก้มซื่อๆดอกมา เอาก็สวยได้อย่างจ้า เอาช่วงนี้แดดในจังหวัดเด้อใหญ่เด้ออายเด้อ ขอสถานการณ์ที่ดีนะครับเนาะ เรียกให้โทษถูกใจครับสินค้าบานเท่ากับครบรอบอีกมือหนึ่งมือนี้แล้วครับเนาะ พี่น้องชาวฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็ดีครับเรียกให้โทษถูกใจครับผม สองน้องงามลาย ผู้สาวขึ้นใหม่วัยรุ่นลูกหนึ่งยังไง ผู้สาวขึ้นใหม่วัยรุ่นลูกหนึ่งยังไง น้องช่างงามโดนใจสาวอยู่ใหม่งามทั้งเนื้อทั้งตัว น้องบ่ได้เสริมบ่ได้แต่งดังให้โกบ่ได้เสริมนมให้ใหญ่ปานมากสมบู บ่ได้ใส่สกีใจให้เกินตัวน้องบ่ได้ใส่สกีใจให้เกินตัวสาวรอบสองน้องโอ้โหบ่ได้เต็มแต่งน้องโดนใจ น้องสวยน้องงามขนาดหุ่นในร้อยกินขาดอยากขอเป็นทาสรับใช้ อยากไปเป็นคู่อยู่กับน้องตลอดไป อยากไปเป็นคู่อยู่กับน้องตลอดไป ไออยากแต่งสามไว้สาวยุคใหม่ เป็นลูกเมีย สาวรอบสองน้องเคยมีผัว ผ่านมาเคยมีครอบครัวไอ้หักเธอนัวแค่เด็กคนเดียวยังคงคุณค่าอยู่ในสายตาไอ้ ไอ้อยากแต่งคนดีผู้สาวยุคใหม่เป็นลูกเมีย
ม่วนๆนะครับม่วนๆ ไปเดินทางต่อได้ครับพี่น้องไปเด้อครับเด้อไปเด้อครับมันมาเด้อครับเด้อ ไปเดินทาง ครับผมครับผมครับ ครับ
ร้อยแปดก็ให้อยู่ลูก
ครับ
อยู่ในกันอยู่ได้บ่ได้ว่ายาก
ของซื้อของขาย มากบบ่ครับวันนี้ประกบ อืมประกบหน้าครับมันประกบหน้า
น้องสวยน้องงามขนาดคนในร้อย
ไอ้นี่
อยากขอ
อ่า
อยากไปเป็นคู่อยู่กับน้อง
โนไม่ครับ
อยากไป
โอยแม่โนไม่ครับ
อยู่กับน้องตลอดไป อยากแต่งไม่ผู้สาวยุคใหม่
อืมนี่ครับ ซื้อของขายเพิ่น ข้าวต้มมัดยัดใส่หมู สายมาเริ่มแดดนะครับ สายมาเริ่มแดดแล้ว ครับ ของซื้อของขายพื้นบ้านครับพี่น้อง มีเบิดทุกอย่างทุกแนว อ่า มีหมอหลองหมอลำฟังพร้อมครับ โอ้ยอันซ่อน หมากเพิ่นครับผู้ใดชอบเคี่ยวหมาก บอกแม่ยายเพิ่น ครับ เป็นหมากครับพี่น้องเป็นหมาก
โอ้ได้ไหม
ของซื้อของขายเพียบครับพี่น้อง ซื้อของขายเพียบ
โลน่ะ คุณไปเอาปลาน้ำมันล่ะ แมนมันมีของพันผม พันขาวของเรา
ขึ้นมาทางนี้ก็เป็นหม่องตลาด ขายของให้กันครับพี่น้อง มุมนี้จะเป็นมุมไอ้เพิ่นส่งทานนะครับพี่น้อง เบิ่ง เพิ่นแบกทานขึ้นมา นี่ครับ เป็นทาน อุ้ยแบกเทื่อละสองสอบนะครับพี่น้อง แบกเทื่อละสองสอบ บ่ธรรมดานะครับ เป็นกองไว้ นะครับ ทานครับ มาแต่สปป.ลาวครับก็มา กองไว้นี่แล้วก็สิมีลูกค้ามารับ ไปร้านค้าอีกทีหนึ่งครับครับ มาจาก ฝั่งสปป.ลาวครับ มาแบกทานกัน ครับ มีแต่ไม้ แข็งๆนะครับพี่น้อง มีแต่ไม้แข็งๆครับ แบกขึ้นมาแล้วก็จะมีผู้มารับแล้วมีซาเล้งเข้าไปเลยครับพี่น้องครับ ถ่าน
แบกถ่านแล้วมันเทอันนั้น
ใส่ซาเล้งขึ้นไปเลย อืม
สวยๆท่านไหนจ้ะ
ใหม่สวยๆทั้งนั้นนะสอบละจักบาทครับ
ร้อยแปดค่ะ
ร้อยแปดสิบ ไปขายต่อสองร้อย บางคนก็สองร้อยกว่าสองร้อยเศร้าก็มีสองร้อยสิบแล้วแต่ที่ตกลงกันได้ครับ
แล้วแต่ลองเลยลูกลองเลย
เออใหม่แข็งขนาดเลยครับ
อันนี้ฐานนี่ฐานครับ
อ๋อ ถ่านไม่บก ถ่านไม่ขามประมาณนั้นนะครับ อืม ร้อยแปดสิบ ไปเบิ่งเบิ่งว่าเพิ่นแบกขึ้นมาครับพี่น้อง หมองเพิ่นแบก ดีแต่ว่า ดีแต่ว่าน้ำขึ้นครับ มันแข็งแรงขนาดเลย ครับ เทื่อละสองสอบ ช่วงน้ำลดในแห้งแบกไกลนะครับพี่น้อง เบิ่ง เป็นถ่านใหม่ บกใหม่ค้าม เทื่อละสองสอบสองสอบ นี่ครับ สอบหน่อยก็มีครับ <laughs> กิ่งน้ำหลัง <laughs> บ่จะขึ้นตะฟังบ่ <laughs> ไปกิ่งลง นะครับ อันสอดมันแข็งแรงครับ แบกถ่านขึ้นตะฟังขี้ต้มกับบักหลาย อ่ะเป็นวิถีชีวิตชาวริมโขงครับค้าขายรวมกันครับพี่น้อง ถ่านนี่ที่มานี่มาแต่ฝั่งสปปลาวครับ สปปลาว เดี๋ยวย่างไป <laughs> หลอดลานเพื่อนนี่เดี๋ยวไปครับ เดี๋ยวเลาะอีกขึ้นหนึ่งครับพี่น้อง